สวัสดีค่ะพบกับช่อง
ดีค่ะ
Triple A Channel นะคะ น้องเอวาค่ะพี่ดาค่ะ แล้วก็น้องอารินนะคะ
วันนี้สามคนจะมาทำอะไรกันคะ
มาเก็บราสเบอร์รี่ค่ะ
แรสเบอร์รี่ค่ะ
ราสเบอร์รี่ที่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนนี้
ราสเบอร์รี่หน้าตาเป็นยังไงคะ ไหนดูซิ
มันจะเป็นแบบ
อันนี้เราปลูกไว้กี่ต้นคะ
ปลูกไว้ประมาณ 3
ไว้ประมาณ 3 ต้น
สองสามต้นเนาะเนื้อมีต้น
ต้นแต่ว่ามีต้น
2 4ต้น
สองสี่ต้นใช่ไหมราสเบอร์รี่ทานกับอะไรอร่อยคะ มาดูหน้าตาของมัน
ทานกับ
โยเกิ
โยเกิ
โย
ร์ต
ร์ต
เกิร์ตเหรอคะ โอเค หรือเอาไปทำแยมก็ได้นะลูกนะอร่อย
ใช่ก็จะเก็บเลยค่ะ เรามาเก็บกันเลยนะคะ มาเอวาช่วยกันเก็บ
เราต้องเก็บเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกเหมือนลูกที่พี่อัน
จะดึงจากขั้วมัน
หนึ่งเอาทำวิธีการเก็บหน้าตาของมันเป็นจะเป็นขั้วยังไงคะพี่
ดาเพิ่งทำตกไป
ขั้วอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ
เอาวิธี
พอเราเก็บออกมาเป็นแบบนี้
เดินดาวนู้นไหนได้ได้เก็บ
ค่ะเอวาเก็บบ้างนะคะ
เปลี่ยนกันค่ะ
น้องดูเก็บ
เราเก็บบ้างนะคะ
ลินดึงหนึ่งลูกค่ะ หนูเก็บหนึ่งลูกนะคะ โอเค
ดึงเลย ดึงสวย
ไหนให้เพื่อนผู้ชมดูหน่อยค่ะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาแล้วมันจะดูยังไงว่าสุกแล้วคะลูก
เราจะดูจากสีนะคะ ถ้าสีชมพูเนี่ย ก็คือมันยังไม่สุก
สุก
ขั้วนะคะถ้าสุกแล้วนะคะขั้วมันจะดึงออกอย่างนี้ง่ายๆเลย
มันสุกแล้วแต่มันยังเปรี้ยวเนาะ
เหมือนเอวาเมื่อกี้เลยนะ
อ๋อมันจะดึงออกโอเคค่ะ ช่วยกันเก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เราจะเก็บข้างล่างนะคะน้องๆเก็บข้างบน
อันขอเก็บ
โอเคดึงเบาๆนะคะ
โอเค เก็บเลยค่ะ
ว้าวเก่งลิงเก็บเกมเก็บแบบนั้นได้แล้ว
โอเค
เก็บข้างบนข้างๆตรงนี้บ้างเลยนะ
โอเค
โอเคงั้นหนูเก็บข้างล่างค่ะ หมดหรือยัง
หมดหรือยังคะ
นะคะ ที่เหลือก็รอให้มัน
อีกเนาะ
สองลูกนี้กำลังจะสุกนะคะ เดี๋ยวให้แม่เอาถุงครอบไว้
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปชิมกันนะคะ
ชิม
ไหนดูซิหน้าตาราสเบอร์รี่ที่ได้นะคะ
นี่เยอะมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชิมราสเบอร์รี่ข้างในกันนะคะ ว่าแต่ละสีมันรสชาติเป็นยังไงนะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเก็บกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ
เพราะว่ายังไงคะทำไมมันถึงแตกต่างลูกเพราะว่ามันสุกไม่เท่ากันใช่ไหม
เพราะว่ามันสุกไม่เท่ากันค่ะ อันนี้
อันไหนที่สุกงอมนะทุกคน
มันจะหวานมาก
ว้าวนั่งเลย
ลองชิมเนาะว่ามันจะหวานไหม แล้วก็มันก็จะมีสุกที่เป็นสีแดงนะคะ แต่ยังไม่มากใช่ไหม กับอีกอันนึงที่มันเริ่มสุกคือมันสีอะไรคะที่มันเริ่มสุก
โอเคค่ะ สีชมพูค่ะนั่นเองสีส้ม
สีส้มใช่ไหม โอเค งั้นเรามาเริ่มชิมที่ลูกที่สุกที่สุดก่อน
แดง
อ๋อ ต้องชิมลูกที่สุกที่สุดก่อนไหม หรือว่าชิมลูกที่
ลูกที่สุกที่สุดก่อน
ลองดูค่ะ
อันนี้ลูกที่สุก
ให้น้องชิมด้วย ให้น้องลินชิมด้วย หนึ่ง สอง สาม ใส่ปากพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงบ้างคะ อืม เป็นยังไง
ลูกที่สุกที่สุดนะคะ คือน้องให้มาชิมไปแล้วค่ะ ก็หวานดีนะคะ แต่แค่ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง
อ๋อมันมีเปรี้ยวนิดเดียวเนาะ
เหมือนกันค่ะ
มันเปรี้ยวนิดเดียวเหรอคะมันหวานอยู่ไหมหวานอยู่ไหมลิน
หวานมากเลยค่ะ
หวานมากเหรอคะหวานมากนะคะ
อันนี้นะคะมันจะมีเม็ดสุกเล็กๆนะคะ มันอยู่ในเนื้อ
อ๋อ
แม่เดี๋ยวเราก็จะมาชิม
แล้วลูกที่สองก็คือมันจะสุกน้อยลงมาหน่อยเนาะพี่อันดาจะเป็นคนชิมหรือว่าจะเป็นคนชิมมันจะ
ลูกที่เราเดี๋ยวจะชิม
ออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ มันเปรี้ยวหน่อยนะคะเอาลองชิมค่ะ
เปรี้ยว เดี๋ยว 3ลูกนี้เราจะไปกินกับโยเกิร์ตกันนะคะ
โอเคเอาชิมค่ะ
ให้น้องๆชิม
อันนี้คือถ้าสุกน้อยหน่อยรสชาติจะเป็นยังไง
อร่อยอร่อย เปรี้ยวๆค่ะ
ลูกที่สุดน้อยสุดอร่อยค่ะไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลยค่ะหวานอย่างเดียว
เอ้าเหรอสุกน้อยมันต้องเปรี้ยวสิลูกพี่ชิมหรือยังคะมันเปรี้ยวไหมเอามันหวานเหรอ
หวาน
หวานเหรอ
หวานไม่น่าชิมดิ
แม่ชิมค่ะไม่เอาไม่เอา
พี่ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวพี่จะไปกินกับโยเกิร์ต
โอเค เอาว่าชิมแล้วมันหวานใช่ไหมคะลินชิมแล้วมันโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคงั้นวันนี้ในการชิมราสเบอร์รี่ของเราวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะบ๊ายบายทุกคนกันไปก่อนค่ะ
อารีพอก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ฝากอะไรคะ
ย
ฝากกดไล
กดไลค์ฝากกดแชร์
ค์ กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดกันนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย